1. เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อการป้องกันน้ำท่วม
ที่ห้องประชุมบุษยรัตน์ชั้น 2 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ศูนย์พัฒนาการการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้า จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และเครือข่ายจัดโครงการแก้ปัญหาน้ำท่วม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนอุบลราชธานีอย่างยั่งยืน โดยมีการกำหนดจัดกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ น้ำท่วมเมืองอุบลใคร จะเป็นคนแก้ไข ถนนยกระดับเชื่อมอำเภอเมือง อำเภอวารินชำราบ ใช้สัญจรช่วงน้ำท่วม ความฝันหรือความเป็นจริงของคนอุบลราชธานี เพื่อให้เกิดเวทีในการแสดงทัศนะ และข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำท่วม ในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน และเพื่อนำเสนอเป็นนโยบายให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบนำไปปฏิบัติ ซึ่งวิทยากรผู้ร่วมเสวนามีดังนี้ นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นายบุญเลิศแสงระวี ผู้ช่วยหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นายเศรษฐพงษ์พิงคารวัตรผู้เชี่ยวชาญวิศวกรชลประทาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำสำนักงานชลประทานที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ฤกษ์ชัย ศรีวรมาศ อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายวันปิยะภูมิภูติ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี นายวินัยรัชบุตร ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่ 2 จังหวัดอุบลราชธานี ดำเนินรายการโดยอาจารย์นภาพันเพ็ง ประธานมูลนิธิสื่อสร้างสุข
อย่าไปเสียนะครับ ประมาณมีอยู่ประมาณ 2,500 ล้าน นะครับ เอาน้ำมูลเนี่ยเต็มลำแม่น้ำเนี่ย 2,500 ล้าน น้ำจากห้วยเชียงคำเนี่ยแค่ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรเอง
ไม่มีปัญหา
โอ้